พี่ประธานคะากน,นี้พระเอกจะไปลุ้นเราครับในบีเพลงนะครับรักเราเปลี่ยนเพยงแันแต่ก่อน <c oughs> นางเกี่ยวข้อมเราเปลี่ยนชื่อเพลงแล้วเป็น<โ>รอสีตะบองรสองรรสีตะบองนะคะใช่ใช่ <c oughs> ยัง <c oughs> <c oughs> ยังยัง <c oughs> กูกยนก็จะโอ้ยนอนโอ้ยมันไปกินข้ปุ้นะเออไปเอาพี่เดียวพี่เอกเอพี่แนนตบกันอยู่หน้าบ้านค่ะใช่ค่ะกระตบไหมตบกระตบเนี่ยตบจนสีหนาวก็ นก็อย right, okay. <be> ู่กันที่อะไรนะสะพาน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 นิตรภาสะพานสะพานสะพานว้าวแต่ละคนนี่นะคะนี่นี่นี่สวยมาก